ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หลุดอีกแล้ว พระสายเปย์โอนเงินให้สีกาสามแสน เผยแชทสลิปโอนเงินให้หญิงสาวสามแสน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ เรื่องวงการผ้าเหลืองในตอนนี้ ที่เด่นมากที่สุดคงไม่พ้นเรื่องวิดีโอเสียงพระกับสีกา ที่มีข้อความที่ไม่เหมาะสม ซึ่งคนคาดเดากันว่าน่าจะเป็นพระพงศกรประภัสโล หรือหลวงพี่กาโตะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ยังมีแคปแชทเรื่องการโอนเงินด้วย ต่อมาเหมือนคดีจะพลิก เมื่อหญิงสาวที่ชื่อตอง ที่ระบุว่าเป็นผู้หญิงในวิดีโอออกมาบอกว่า เรื่องทั้งหมดคือการกุเรื่องทำไป เพราะตนเป็นไบโพล่า ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า เรื่องเล่าเช้านี้ รายงานว่าหลวงพี่กาโตะกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าความจริงก็คือความจริง แต่พอเจอเรื่องนี้กับตัวก็หนักพอสมควร ทำให้รู้สึกว่าอาจมีคนอิจฉา ต้องการโค่นเราหรือให้เราลาสิกขาก็เป็นได้ เรื่องบุคคลไม่หวังดีอาตมาก็ทราบมาบ้าง แล้วก็มีข่าวกระซิบมาให้ระวังตัว เพราะจะมีคนมาใส่ร้ายเรา ซึ่งก็พอเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้เช่นกัน ส่วนกรณีฝ่ายหญิงออกมาบอกว่าสร้างเรื่องขึ้นมานั้น ด้วยความเป็นพระก็ต้องยุติ เห็นอกเห็นใจเขา อย่างน้อยฝั่งนั้นเขาก็เป็นคนไม่ปกติ มีโรคประจำตัวอย่างไบโพล่าอยู่ เหตุนี้เองอาตมาจึงอยากฝากทุกคนว่า อย่าไปว่าเขาสงสารเขา ครอบครัวเขาและอาตมาจะไม่เอาเรื่องใดๆทั้งสิ้น พร้อมกันนี้หลวงพี่กาโตะยังเปิดวิดีโอเสียงผู้หญิงคนนี้ ที่สารภาพว่าเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา เพราะเป็นไบโพล่าทำให้มีจินตนาการสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา เดลินิวส์ออนไลน์รายงานว่า นายธนาชัย เกตโรจน์ประธานชมรมทนายความเพื่อประชาชนเมืองคอน กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ความจริงติดตามเรื่องนี้ คาดว่าวิดีโอเสียงน่าจะของจริง ยากที่จะมีการแกล้ง เพราะเป็นการพูดคุยของคนสองคน ส่วนเสียงจะเป็นใครไม่อาจทราบได้ ส่วนเรื่องผู้หญิงที่ออกมาบอกว่ากุเรื่องเพราะเป็นไบโพล่าจากหลักฐานต่างๆ สรุปวิดีโอเสียงก็ไม่มีความพยายามที่จะปลอมแปลงเสียงใดๆ เป็นการพูดคุยตามปกติ และมีคนอัดไว้ก็แค่นั้น ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเสียงใครก็น่าจะตรวจสอบได้ไม่ยาก ในเรื่องสลิปการโอนเงินที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้หญิงหลายครั้ง มียอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกห้า ทั้งหมดประมาณ สามแสน บาท เรื่องนี้สามารถตรวจสอบได้ง่ายว่าเงินที่โอนจากบัญชีใครไปหาใคร และถ้ายิ่งสอดคล้องกับเสียงในวิดีโอ รูปในแชท ก็ยากที่จะแก้ตัวหรือปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวเอง โดยในแชทดังกล่าว สาวตองส่งข้อความไปว่า ขอแสนสองได้ไหม เพราะต้องไปซื้อโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วย ส่วนทางคู่สนทนาก็ระบุว่า เหลือเงินในบัญชีแค่ สามพัน แล้วนะ นอกจากนี้ยังมีการระบุด้วยว่า ไลน์เดิมที่เคยใช้ลบไปแล้ว และขอเปลี่ยนเป็นไลน์ใหม่อีกอัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ